สวัสดีครับน่ารัก ทักทายอย่างเป็นทางการในภาษาอิสลามสลามอะลัยกุมครับน้อง
วะอะลัยกุมสลามครับ
เป็นไงบ้างครับกับรายการ RWS RajadamnernWorldSeries ไฟต์ 2ใช่ไหม
ครับ
มันตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็
กับครั้งแรก
ดีกว่าครั้งแรกครับไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
น้ำหนักที่ชก
ก็28เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม
ครับ
ตรงนี้นี่เราชกไปแล้วไฟต์หนึ่งเมื่อเดือนก่อนใช่ไหมก็ชก 128
ครับ
เป็นไงบ้างชั่งก่อน 1 วัน
ก็ ฟื้นเต็มที่ครับ
การได้เปรียบเสียเปรียบนี่มันแตกต่างกันจากมวยไทย 5 ยกยังไงบ้างครับ
มันก็ ถ้านี่ก็ถ้าต่อย5ยกก็ต่อย126ครับถ้าต่อย3ยกก็128ดีกว่าไม่ต้องบีบเยอะเท่าไหร่ครับ
ต่อยกับต่างชาติด้วยอะไรด้วย
ครับครับ
คิดว่าเราเสียเปรียบไหม 128 เนี่ย
ก็น่าจะเสียเปรียบส่วนสูงอะครับ ไอ้อื่นก็ไม่ค่อยรู้
ส่วนในเรื่องส่วนสูงเราดูน่าจะเสียเปรียบเขาคู่ชกเราเป็นมวยสไตล์ไหนครับโทมัสแวน
เห็นว่าเป็นมวยซ้ายครับ
มวยซ้ายเหมือนเราเลยโอ้โหแบบนี้
ใช่
จังหวะใครจะดีกว่ากันนะ
ครับ
ซ้ายกับซ้ายเราคิดว่าซ้ายเขากับซ้ายเรานี่
ก็ไปดูบนเวทีดีกว่า
เขาเป็นมวยถนัดซ้ายครับ
ครับ
อาวุธที่เขาหลักๆเลยที่เราได้ศึกษาเกมการชก
เห็นมีหมัดมีแข้งครับ
มีหมัดมีแข้ง
เขาต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนครับ
อ๋อเขาคือเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนตรงนี้เราคิดว่าเราเสียเปรียบไหมกติกาคิกบ็อกซิ่งกับที่จะมาต่อยราชดำเนิน เวิลด์ซีรีส์
ไฟต์นี้ผมต่อยมวยไทยครับ
มวยไทย ก็คือ คิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยนี่แน่นอนแตกต่างกันแน่นอน
ใช่
อยู่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ความได้เปรียบคนไทยดีกว่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ผ่านมาไฟต์หนึ่งแล้ววันนั้นโชว์ผลงานสวยเลย
ครับ
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 2เป็นไงกับการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกเลย
ก็ดีครับก็มันได้เห็นนะครับว่าใครแพ้ใครชนะตั้งแต่
คือ
ก็เลยเร่งไปครับ
สิ้นเสียงระฆังยกแรกก็คือได้รู้เลยว่าเป็นรองหรือว่าได้เปรียบ
ครับ ครับได้เปรียบ
ก็จะได้ออกอาวุธถูกในยกต่อไป
ครับ
หลักๆเลยที่เราเตรียมจะมาสู้กับโทมัสแวนในวันพรุ่งนี้
ก็มีทุกลูกครับ ก็เดินเหมือนเดิมครับ
มีแฟนๆอยากเห็นว่าศอกซ้ายพรุ่งนี้มีไหม
ก็น่าจะมีครับก็ต้อง
หลับไม่หลับแตกไม่แตกเราคิดว่าจะแผลไหนดีแตกหรือหลับหรือว่านับน็อก
ก็ ดูบนเวทีดีกว่าครับ
ก็ยังมั่นใจอยู่นะว่าจะ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าน็อกไม่น็อกก็ต้องรอดูบนเวทีอีกที
ใช่
น้ำหนักชั่งผ่านเรียบร้อยแล้ว 128 ปอนด์ไม่มีปัญหานะ
ผ่าน ครับ
ชั่งก่อน 1 วัน
ครับ
เอาละครับน้องก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับก็อันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ที่ 2 ของราชดำเนินซีรีส์ครับ
ครับผม
แฟนๆรอเปิดช่อง 23 เวิร์คพอยท์ดูได้เลย
ครับ
ได้รับรองว่าได้เสีย
ครับผมไม่เสีย
สนุกมันแน่นอนครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับ